ดอก นะครับเขาอันแน่นอน นะจะมาพูดว่าอันค่าอันค่าอีกนะ เพราะอาจารย์ให้ก่อนนะครับให้ตั้งก่อนตัวเด่นตั้งแต่หลังหวยออกและ ไลฟ์ตั้งแต่จันทร์พุธศุกร์วันนี้วันศุกร์ น่าจะสามรอบ แล้วก็บอก บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาโชว์ขึ้นที่อาจารย์พูด กับที่มาโชว์ชุด เต็มเนี่ยมันตัวเดียวกันไหมโอเคเห็นแล้วเนาะจัด แม่น้องวีนาจัดแบบเต็มๆเลยแล้วค่ะ แล้วโอเค เห็นนะครับนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับนะจะได้ทุกคนได้รู้ว่าที่อาจารย์เด่นเนี่ยทำไมอาจารย์เด่นนะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหม ทำไมอาจารย์ไม่เด่นสี่เด่นห้านะ ทุกคนสังเกตชุดเต็มของอาจารย์ไหมนะถ้าตัวไหนขึ้นก่อนก็คือตัวบนถูกไหมนะสังเกตใบฟ้าไหมครับ นะตัวบนมันออกห้าเห็นไหมครับห้าเจ็ดมาเต็มเต็มและที่สำคัญห้าก็ยังมาห้า แปดห้าอีกนะอาจารย์เด่นสี่เอ่อเด่นห้าเด่นสี่ทำไมไม่เด่นสี่เด่นห้าถ้าเด่นสี่มันมันจะเป็นบนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ฟันใครดูไลฟ์สดก็บอกว่าฟันห้า นะครับนะ สังเกต นะ สังเกตชุดใบฟ้าไหมครับ เห็นไหม แถวบนคือบนแถวล่างคือล่างอาจารย์จะบอกอย่างนี้แต่ห้ามันมาบนมาล่าง นะอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ชอบจุดสองหางคือห้าแปดและห้าเก้าสังเกตเลขท้ายเลขสามตัวเห็นไหม มันก็จะได้ห้าแปดแปดห้านะบนล่างไปกลับถ้าใคร อยากตัดนะก็จะเล่นเฉพาะเลขท้ายเลขสามตัวหรือนะอาจารย์ก็จะบอกว่าแถวบนอาจารย์ชอบนะทั้งบนทั้งล่างใครดูไลฟ์สดนะเห็นไหมทำไมอาจารย์ไม่เน้น เอาตัวเด่นเป็นสี่เป็นห้าอันนี้อันนี้เทียบให้เบิ้งนะครับอันนี้งวดที่แล้ว มางวดนี้ นะ อาจารย์จะเอา เนี่ยให้เทียบกันเห็นไหม อาจารย์เด่นสี่เด่นห้า ถูกไหม ทำไมอาจารย์ไม่เอาห้าเอาสี่ทุกคน เพราะมองภาพออกบ่ ถ้าไม่ใช่คนเจ้าของสูตรมันก็ไม่รู้หรอก เพ <laughs> ราะฉะนั้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเด่นเนี้ยนะครับอันหลักสิบให้สี่และห้านะทุกคน นะวันพุธ อาจารย์บอกว่า ใครดูงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาใบฟ้าหลักร้อยเออหลักสิบอาจารย์มีหลักหน่วยอาจารย์มีเลขอะไรมั่งทุกคนก็น่าจะพิมพ์มา อาจารย์เน้นอยู่ หลักหน่วยอยู่สองหางถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะได้ดูกัน นะครับอ่ะสวัสดีอีกครั้งนะครับคนที่มาใหม่นะ นะครับดูชุดเต็มนะ วันพุธที่ผ่านมาเหมือนกับเปิดแท่งนะอาจารย์บอกว่า นะเด่นสี่เด่นห้านะครับหลักหน่วยก็ตัวเดิมเพราะฉะนั้นเลขมันก็ตัวเดิมถูกไหมแต่ตัวเน้นของอาจารย์ก็คือหลักหน่วย มีสองตัวแรกนะเห็นไหม สองตัวแรกฟังนะครับนะเป็นของขวัญปีใหม่ ตัวเดิมไหมพี่น้อง เห็นไหม โอ้เลยไหมเมื่อวันพุธ นะครับอาจารย์เห็นไหม บอกว่าหลักหน่วยมีตัวเดิมคือเจ็ด แปด เก้าและเน้นก็คือ หลักหน่วยอยู่สองตัวคือเจ็ดและแปด แต่นะครับ ให้เล่นทุกตัวไปกลับแต่นะเห็นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายเห็นไหมเอ่ย ชุดเดิมทำไมชุดเดิม <laughs> เพราะเลขมันออกวันเดิมนะครับกำลังวันของวัน เสาร์ก็มีหนึ่งมีห้ามีแปดนะงวดเมื่อกี้มันก็มาเต็มๆเนี่ยห้าและแปด นะครับเป็นแปดห้า นะ แต่คำนวณมันก็ ตัวเด่นมันก็ได้ตัวเดิมนะครับ เลขวิ่งนะเงินล้านเนี่ยของอาจารย์ใครติดตามนะมันหลุดไป สองงวดในรอบปีนะมายาวๆนะอันนี้ พอออกเนาะนะ เดี๋ยวอาจารย์ บอกว่า หลักหน่วย สี่และเอ้ย เด่นเด่นเด่นหลักสิบสี่และห้าเนาะหลักหน่วย ชอบ นะครับ เจ็ดและแปดนะครับฟัง อาจารย์ชอบเด้อจัดหนักๆเต็มๆคือตัวไหนทุกคน บอกแล้ววันพุธแล้วอ่ะใครใครจะทายถูกเดี๋ยวจะพิมพ์อ่ะลองพิมพ์ดูสิ พอพิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเด้อ ฟังโอ้รู้เรื่องมาเนาะนี่เนาะ <laughs> อ่ะใครรู้เรื่องบ้างเนาะอ่ะ นะครับอ่ะ หลักร้อยอาจารย์ก็บอกไปแล้วหนึ่งเห็นไหม เมื่อวันพุธ อีอย่างอีกเนาะเนี่ยลุงดูดีมาแต่ไส <laughs> คุณลุงดูดีมาแต่ไส หลักหน่วยอาจารย์มันมีเจ็ดแปดเก้าอาจารย์เน้นอยู่ที่เจ็ดและแปดคือสองตัวแรกเนี่ยเจ้ามาแต่ไส เจ้าถึงมาเนาะ เนาะ สองหางแรก นะครับแถวบนนะครับอัดหนักๆฟังจากปากเอานะผู้ว่าเข้าใจ อัด สี่เจ็ดและสี่แปด นะ งวดนี้ชอบสี่เจ็ดและสี่แปดเข้าใจว่าพี่น้อง นะสี่เจ็ดและสี่แปด สองหางนี้นะแต่ลอตเตอรี่สี่แปดอาจารย์จัดหนักกว่าทุกตัวเพราะมันได้เยอะแต่สี่เจ็ดมันหาหลักหลักร้อยไม่ได้ได้อยู่สิบ สิบใบสองชุดชุดละห้าใบ นะครับเพราะนั้น ฟังจากปากอัดสี่เจ็ดสี่แปดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่ นะครับ นะอย่าว่ามันอั้นนะทีนี้รีบได้ยินวันนี้รีบไปหา นะนุ่นในตู้เย็นนุ่น นะครับ อย่าไปรอไอ้ยายข้างบ้านนะนุ่นแหละวัน ศุกร์วันเสาร์นุ่นเขาถึงจะบอกเราก็เล่นไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> นะ ก็บอกอย่างนี้นะชอบห้าแปดกับห้าเก้าแปดห้าห้าแปดทำไมไม่เล่นไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ได้เลยตัวแปดห้า <laughs> แล้วลอตเตอรี่ก็บ่มีขายอยู่บ่ มันก็บ่เสียกันนี่แหละเนาะ ถูกไหม เออนะครับนะหวังว่า อั้นได้พี่น้องมันไม่อั้นหรอกแต่เรทราคามันลดหรือจ่ายครึ่ง นะ หลังจากวันนี้ราคาลด นะครับเปิดมาที่อาจารย์พูดเนี่ย น่าจะเป็นสมาชิกเพราะอาจารย์พิมพ์ให้สองหางนี่แหละสี่เจ็ด เจ็ดสี่และสี่แปดแปดสี่ในห้องแนวทาง นะเขาน่าจะเฝ้าอยู่เหมือนเหมือนกันก็ไม่รู้ นะ เปิดม่านแม่ไปเปิดตู้เย็นมาพี่น้องเอ้ย ยังประทันเพิ่นอยู่ <laughs> มันก็ลดแล้วเออเพราะฉะนั้นเห็นเราไปอัด นะ ว่าจะสิเว้าอีหยังคุณละเอียดเนี่ย จะสิไปบอกคักการเล่นเลขแหม คันเจ้าหูยังสั่นเจ้าก็รวยแล้วการเล่นน่ะมันก็ต้องมีความเผื่อตัวเล่นบนเล่นล่างไปกลับ อืมก็แล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลให้แล้ว นะครับเหมือนเรา กินข้าวเนี่ยเราเข้าเข้ามากินเนี่ยเจ้าหย่ำน้ำบ่เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวด้วยไหมหรือกินลึกเกินเลย นะซื้อว่าไปนาเราไปอย่างเดียวเรากลับบ้านไหมเออยักษ์เว้าคักอีกแล้วเถอะ เออ อ่า นักเล่นนะนะครับแม้นสิให้ตัวเดียวเจ้าก็บ่ถูกดอกเพราะ ไม่กลับ เนาะเพราะซื้อแต่บนไม่ซื้อล่างถูกไหมเออกสิว่าจังซี่ นะ นักสัญชาตญาณของนักเล่นนะมันเล่นนะครับนะเลขหางเดียวมันเป็นสี่หางทันทีเด้ นะหนึ่งสละให้ไป สี่เจ็ดมันต้องเป็นเจ็ดสี่ถูกไหม นะสองหางแล้วนะถ้าบนล่างรวมกันก็สี่หางแล้วนะ อ่าอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับผลบุญของแต่ละบุคคลเนาะ นะเข้าใจเนาะอย่าไปพูดว่า อั้นนะครับเพราะนั้นนะก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนนะครับ นะ จัดหนักอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อย นะอาจารย์หนักสี่แปดเยอะนะครับตัวแรกมันเป็นทะเบียนรถของอาจารย์เนอะพี่น้องเจ็ดแปดเก้าไม่ต้องไม่ต้องตามก็ได้หรือจะตามก็ได้เพราะมันอั้นอยู่ทุกงวด อืม อันนี้ตัวจริงเสียงจริงขนาดอาจารย์ยังหลินซ้ำนี่เฮาสิบ่ซื้อจักบาทสองบาทจักห้าบาทบ่ให้คิดถูกไหม ถามว่า ก่อนกาฬสินธุ์เมื่อกี้ ได้หลายปานไหนอาจารย์ก็บอกอาจารย์จัดไปตัวละ สองพัน ห้าแปด แปดห้า และห้าเก้ากับคู่วากันเอาและได้สองเด้งก็คือแปดห้าลอตเตอรี่ ไปห้าใบก็ออกอากาศให้ดูอยู่วันนี้ก็เฮ็ดให้เห็นนะ นี่ตามนี้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ สิไปขายขยายขยายหน่อยครับ ก็เลข สามตัวใบฟ้าตัว เบิ่งบ่ออกตีโดนให้ไปเบิ่งหยังแค่จังสี่ก็สิฮู้ตัว อ่ะคันขยายมันก็บังครับว่าเพจปลอมเพจจริงอาจารย์ถูกไหม เอออย่างนี้มันก็เต็มเต็มเลยตัวนี่ นะ บอกอยู่ไหมคันบ่ให้เบิ่งก็สิบ่เสียอีกเออผ้าเฮ็ดผ้าเล่นก็เล่นไปโลดเออนะครับ อาจารย์เล่นเองคำนวณเองนี่แหละ ไม่งั้นคงไม่ได้ไปจับเงิน แสนเงินล้านหรอกพี่น้องเอ้ยนะไปมันก็ไม่นาน นะ ก็เล่นถ้าชอบอาจารย์ก็จัดแบบนี้แหละนะครับเพราะนั้นก็ มักกะจัดเด้อพี่น้องนะมันเป็นของขวัญปีใหม่เพราะอาจารย์สะสม บุญมาทั้งปี อาจารย์ขอมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ สมาชิกนะจากไปสร้างสร้างถนนสร้างศาลาสร้างท้าวเวสสุวรรณมันมาร่วมสิเดือนนี้หมดมาตั้งแต่เดือนธันวาเพราะเดือนธันวามันมีสามงวดเดือนแรกอาจารย์ก็จัดได้ไปแล้วในทะเบียนรถเป็น เก้าเจ็ดเนาะ แล้วงวดเมื่อกี้ก็แปดห้าเจ็ดห้างวดนี้อาจารย์ขอเพิ่นให้มาสมทบในงวดนี้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นให้อีกเบิ่งเพิ่นสิให้เต็มๆคือว่าเพราะอธิษฐาน เมื่อวันพระที่ผ่านมาก็ ถวาย แก้บนดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก นะครับก็ชุดผลไม้เก้าอย่างไปสามชุดแล้วก็ขอ ให้ ทุกคนนะครับมีโชคมีลาภในปีใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นกันแล้วเนาะอย่าว่าไม่เห็นเด้อทีนี้จะไม่ลงนะทุกคนจะไม่ลงเด้ออาจารย์จะไปต่างจังหวัดเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบสาม ที่ดองทั้งกาฬสินธุ์กับพบพ่อกัน นะครับเตรียมเข้าดาววันพบญาติยี่สิบแปดถึงสามสิบ